เมื่อสักครู่คุณลุงนะคะ มาแวะ ที่ทำธุระที่อพาร์ตเมนต์เพราะว่ามีหนึ่งห้องที่คนเช่าเขาออกไปนะคะ ก็จะมีคนมาดูห้องเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้ใกล้จะ10 โมงแล้ว เดี๋ยวสักประมาณเที่ยงก็จะออกไปขึ้นรถบัสนะคะ เพราะว่ามีนัดกับหน่วยจัดหางานนะคะ เดี๋ยวค่อยมาเล่าให้ฟังนะคะ อันนี้ดูของ สัมภาระของตัวประกันมาแล้ว <laughs> เดี๋ยวเย็นนี้ลูกก็มานะคะ แล้วเดี๋ยวมาเล่ารายละเอียดเรื่องเย็นนี้ให้ฟังแล้วกัน ส่วนอันนี้อยากให้ดู บางเรื่องนะคะ แม่ก็ทำให้ลูกไม่ได้นะคะ ดังนั้นทำไมเขาถึงต้องมี ผู้หญิงผู้ชายและทำไมต้องมีพ่อและแม่ เพราะว่าบางอย่าง แม่ก็ทำให้ไม่ได้ บางอย่างพ่อก็ทำให้ไม่ได้ใช่ไหมคะ ก็ถือว่าตอนนี้เราก็อยู่กันแบบ ครอบครัวนั่นแหละค่ะ แต่ว่าเป็นครอบครัวที่ อยู่ห่างๆอย่างห่วงๆอะไรประมาณนี้นะคะ พูดให้มันดูดีดูดีประมาณนี้ <laughs> ก็ไม่ทราบใครเคยทราบประเพณีของ คริสต์มาสของที่เนี่ยค่ะ เขาจะนับถอยหลังย้อนวันจนกว่าจะถึงวันที่ 25 นี่ค่ะ คุณลุงก็ทำให้ลูกอย่างดีเลย เป็นไม้เลยนะคะเนี่ย เอามาให้ด้วยเมื่อกี้นี่ เขาบอกว่าลูกเขา มีความสุขมากกับไอ้ชั้นเนี่ยค่ะ ดูสิ ก็ถ้าเปิดออกมาเนี่ย มันก็จะมีของอยู่ข้างในใช่ไหมคะ เนี่ยพ่อซ่อนของไว้ให้ แอบดูนิดนึง เห็นช็อกโกแลตไหมคะ แอบกินของลูกดีกว่า เนี่ยค่ะ ประเพณีสนุกสนุกของคริสต์มาส ก็ยังคงมีให้เห็นวันนี้วันที่ 3 แกะไปกินแล้วค่ะ เดี๋ยววันที่ 4 บอกให้ตัดตรงสกอตออกนะคะ เดี๋ยวนี้จะมาปิดให้ใหม่นะ มันหลุดออกมา โอเคค่ะ สุขสันต์วันศุกร์นะคะ